5 เรื่องต้องรู้ก่อนเตรียมตัวเลี้ยงกระต่าย คนที่ต้องการเลี้ยงกระต่ายไว้ดูเล่นหรือเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนนะครับ คงต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะการเลี้ยงกระต่ายนั้นแตกต่างจากการเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมว เพราะว่าด้วยวงจรชีวิตของกระต่ายเป็นสัตว์ผู้ถูกล่า นอกจากจะต้องระวังอันตรายจากศัตรูแล้ว 5 เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้ เรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างครับ 1. การเลือกสายพันธุ์กระต่าย กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงที่หาซื้อได้ง่าย ราคาไม่แพง แต่ถ้าไม่ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะสายพันธุ์ของกระต่ายที่เรานั้นต้องการเลี้ยงจริงๆ ก็อาจถูกหลอกได้ ตัวอย่างเช่น หากต้องการเลี้ยงกระต่ายพันธุ์เล็ก แต่เมื่อซื้อมาแล้วกลายเป็นกระต่ายไทยตัวใหญ่ๆนะครับ ซึ่งอาจไม่เหมาะกับสภาพพื้นที่ของผู้เลี้ยง เช่น เลี้ยงในอพาร์ตเมนต์หรือห้องเช่าที่มีพื้นที่ให้กระต่ายวิ่งเล่นไม่มากนักครับ 2. อาหารกระต่าย คนทั่วไปเข้าใจว่ากระต่ายเป็นสัตว์กินพืชผักผลไม้เท่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้วครับ กระต่ายเลี้ยงที่มีอายุต่ำกว่า 6 เดือน ควรให้กินอาหารเม็ดกับหญ้าขน หรือหญ้าแห้งนะครับ และควรหลีกเลี่ยงผักและผลไม้ เพราะว่าเสี่ยงต่อสารพิษที่ตกค้างอยู่ ถึงมีอยู่เพียงน้อยนิด ก็ทำให้กระต่ายท้องเสีย หรือเข้าไปรบกวนระบบย่อย ทำให้กระต่ายนั้นตายได้ครับ 3. การเลือกสุขอนามัยกระต่าย ปกติกระต่ายเป็นสัตว์รักความสะอาดเหมือนหมาและแมว การดูแลทำความสะอาดขนของกระต่ายไม่ควรอาบน้ำ เพราะจะทำให้เป็นหวัดหรือปอดบวมได้ ควรใช้ผ้าชุบน้ำแล้วเช็ดทำความสะอาดขนให้กระต่ายจะเหมาะกว่า และควรทำความสะอาดกรงหรือบริเวณที่อยู่อาศัยของกระต่ายทุกวันครับ 4. การดูแลกระต่าย กระต่ายอาจจะไม่ต้องดูแลด้วยการฉีดวัคซีนตั้งแต่ยังเล็กๆ เหมือนกับสุนัขหรือแมว แต่ก็ควรฉีดวัคซีนเพื่อเป็นการป้องกันโรคต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เช่น การฉีดวัคซีนป้องกันไวรัส VHD ประจำทุกๆปี และการฉีดป้องกันโรค 5. อุปกรณ์สำหรับการเลี้ยงกระต่าย อุปกรณ์ที่สำคัญและจำเป็นได้แก่กรง ไม่ควรเลือกกรงพลาสติกเคลือบ เพราะกระต่ายเป็นสัตว์ฟันแทะทำให้ชอบกัดแทะสิ่งของ อาจทำให้เป็นอันตรายได้ หากกระต่ายกินพลาสติกเข้าไปในท้อง ส่วนอุปกรณ์พื้นฐานอื่นๆที่ต้องจัดเตรียมได้แก่ 1. ขวดน้ำสำหรับใช้แขวนข้างกรง 2. ถาดถ้วยเซรามิกหรือถาดดินเผาสำหรับใส่อาหารเม็ด 3. กล่องสำหรับใส่หญ้ากระต่าย 4. หญ้าแห้งต่างๆ เช่น หญ้าอัลฟาฟา หญ้าทิโมธี หรืออาหารเม็ด 5. ห้องน้ำกระต่าย เพราะกระต่ายเป็นสัตว์ที่ฝึกเข้าห้องน้ำได้ 6. กรงกระต่าย ควรมีถาดรองและไม่ควรเลือกชนิดที่เป็นพลาสติกเคลือบ 5 เรื่องต้องรู้ก่อนเตรียมตัวเลี้ยงกระต่าย คงช่วยให้เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบในการเลี้ยงกระต่าย มีความสุขและเพลิดเพลินกับการเลี้ยงกระต่าย สัตว์เลี้ยงที่มีขนปุกปุยตัวเล็กๆน่ารักนี้นะครับ